อืมกำลังจิ ฝืนคืนชีพให้เนาะต้นบะหูด กำลังออกยอดใหม่ กำลังจะเริ่มเขียว หลังจากที่ บ่มีเวลา ใส่ใจเลยค่ะแต่ยุ่งแต่ยากนำข้าวนำน้ำ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนยายเพ็ญอยู่ในหัวในสวนเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญมาหดผักซอยแม่ค่ะ ทุกคนค่ะแม่ยายเพ็ญมื้อนี้แปะผักเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาหดซอยเรา ใบบักหูดกำลังเริ่มเขียวกลับขึ้นมา อืมออกยอดใหม่ ปงยอดใหม่ให้อยู่ ออกยอดใหม่ เมื่อกี้นี่ ยุ่งยากเนาะค่ะเนาะบ่มีเวลาได้ใส่ใจ ข้าแต่ยากนำข้าวนำน้ำยายเพ็ญก็บ่ได้ออกมาเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่แม่ยายเพ็ญเพิ่นหดอยู่แต่ว่าบางมื้อเพิ่นก็ลืมเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทั้งพุ่นก็หลายอย่างหลายแนวทั้งพุ่นน่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นลืมว่าซั่น <laughs> ดีที่กลับขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ไม่ตายดีดีมื้อเช้าคุณทีมก็ออกมาเด้ เสียงนก พุ่นเรามาตัดหญ้าฟังทั้งพูดแล้วก็มาหดกล้วยนำ อืม เราออกมาหดกล้วย มาหด ของอยู่ของกิน กล้วยนี่คือมอบให้เราเนาะค่ะเนาะ หดบักซิดา บักซิดา หน่วยๆก็หลายอยู่เด้ ตัดหญ้า ด้านนาๆแล้วตัดบ่ทันได้หมดเนาะค่ะเนาะ ช่วง ตากข้าวตากน้ำแล้วก็บ่ได้ออกมาคือกัน มีแต่คนยากๆเฮ็ดซอยกัน เลยบ่ได้ออกมาสวนเลย มาแต่หดแล้ว แม่ยายเพ็ญน่ะแปะผักยังบ่ทันได้แล้วเลย ไปเอาควายเข้าคอกก่อนเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อ มาซอยแม่หดผักหดมีหดกำลังแล้วเมื่อกี้นี่ กำลังแล้วเลย หดเมิดแล้วค่ะนี่บักนอกบักนาวเนาะค่ะเนาะ บักนาวคือบ่เป็นหน่วยให้ปีนี้จังใดบ่เห็นหน่วยอยู่นี่ ปกตินี่ ดกเลยนี่ต้นนี่ บักแนบ กำลังออกเคีย งามอยู่ค่ะทุกคนค่ะนี่ ออกยอดออกเคียแล้วคุณไตแล้วคุณ บักแนบ คุณนะ ออกเคีย อืม กำลังออกเคลียร์กำลังสิอ่อนนี่ ไตไป คันได้ออกแบบนี้แล้วแป๊บเดียวเด้อค่ะทุกคนค่ะนี่ ออกดอก ออกดอกแล้วคือจอหน่วยเลยเร็วแถมไปฟังน้ำปุ่นหมดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฟังน้ำพี่นี่ บ่มีพื้นที่ว่างให้ไตมาเลยเพราะพุ่นน่ะ ต้นมะเขือ ต้นมะเขือแม่ยายเพ็ญเอาออกจากนี่ มันใหญ่แล้ว ใหญ่พ่อแปะแล้วเนาะค่ะเนาะพุ่น แต่มะเขือทั้งนั้นค่ะทุกคนค่ะนี่ ขันใหญ่ขึ้นมานี่นี่โอ้ย เต็มสวนเลยพริกอะ ออกหน่วยแล้ว พริกนะออกดอก ออกดอกอ่า ได้หลายมือแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เริ่มสิจ่อหน่วยละ มะเขือเนาะค่ะเนาะ นี่แม่ยายเพ็ญกล้า เอ่อ ผักกาดเขียวปีไว้อยู่ฝั่งพุ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยเอามาแปะนี่ค่ะทุกคนค่ะนี่ เอามาแปะใส่ แปลงพริกนี่ ไปน้ำกันไปนี่เพราะว่าพื้นที่มันบ่หลายมันบ่พอแปะเลย เนี่ย ก็เลย มองไหนที่มันว่างเนาะค่ะเนาะในป่าพริกนี่ แม่ยายเพ็ญอ่ะ เอามาแปะใส่เลยนี่ ผักกาดเขียวปีเนี่ย ก็สิแปะไปตามนี่แหละค่ะทุกคนมองไหนว่างๆแม่ยายเพ็ญก็สิอันนี้ ไปแต่งเนาะค่ะเนาะ ก็แปะไปแปะไปตามนี่แหละมองว่างๆนี่แหละค่ะนี่ ผักกาดเขียวปี อันนี้ผักซีจีน ผักซีจีนกล้าไหมได้นี่ อันซุ่มอยู่ทั้งผุ่นเนาะค่ะเนาะเก็บไปขาย ทั้งทั้งซีจีนซีลาวอันนี้แม่ยายเพ็ญกล้าสำรองไว้ไหมแล้ว อันนี้ก็จะเป็นฮองเต้แปะแล้วค่ะทุกคนค่ะฮองเต้ แปะแล้ว แปลงหนึ่งอยู่ทางพูนเนาะค่ะเนาะฮองเต้ ผักอีตู กำลังเริ่มงาม ใส่ พุ่นขี้ควายลงไป กำลังจะเริ่มแตกกอยังไห้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เอ่อ เขียวปีเนาะค่ะเนาะ ที่กล้าไว้นี่ถอนจากนี่ล่ะไปแปะ อันนี้แม่ยายเพ็ญกะกล้าผักซีลาวได้นี่ เป็ดปลาบักพริกนี่แหละค่ะ ปีนี้นี่แม่ยายเพ็ญปลูกหอมหลายเนี่ยตรงเนี้ยปลูกปลูกหลาย พื้นที่ก็เลย เอ่อ บ่พอปลูกเนาะค่ะเนาะก็สิปลูกเป็นตามนี่แหละค่ะทุกคนค่ะน้ำปลาพริกนี่แหละนี่ ซับวางไปยังสี่เนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่ให้พื้นที่ว่างเลยเนาะค่ะเนาะ เออทุกคนเบิ่งบักพริกนะ ออกละเร็วบ่เร็วเนาะ นะ เริ่มจีย่อยลงข้างล่างแล้วพริก เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ พริกมูนี่มันจะเป็นปุ่ม อันนี้ก็ผักกาดหน่อย ผักกาดหน่อย เริ่มออกดอกกระพองกันเนี่ยเนี่ย เอาไปขาย โหระพาโหระพาเป็นหยังเกิดหยังขึ้นกับบ่ฮู้ค่ะทุกคน มันบ่ค่อยงามให้เนี่ยใบมันเป็นแบบนี้ อืม ไม่ค่อยงามเลยเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็ประกาศที่ยายเพ็ญสั่งเนี่ยค่ะเนาะ สั่งในเน็ตเอามาลองปลูกเลยนี่เกิดอยู่เด้ค่ะนี่ ที่ยายเพ็ญน่ะมักซื้ออยู่ในโลตัสมากินเนาะค่ะเนาะเนี่ย อืมมันแซ่บมันกรอบยายเพ็ญก็เลย <laughs> สั่งมาเลยมาลองเบิ่งเอ้ยเกิดอยู่ค่ะทุกคนค่ะนี่แม่ยายเพ็ญเอามาปลูกใส่แปลงนี่เนาะค่ะเนาะ เอามาลองดู เกิดให้อยู่ พริกแม่ยายเพ็ญนี่ กำลังเริ่มงามเริ่มเป็นพุ่ม จังหน่อยนี่โอ้ยบ่หวีบ่หวันค่ะทุกคนค่ะก็สิพุ่มใหญ่ต้นใหญ่กว่านี้เนาะค่ะเนาะ อืม เริ่มเป็นหน่วยละ เป็นหน่วยแล้วพริก ซุปนี่ก็เป็นปุ่มเป็นพวงก้นสั้นเลยนี่เป็นปุ่มๆเลยนะ เป็นปุ่มเลย พริกเอ่อหมู่เก่านั่นแหละค่ะทุกคนค่ะที่แม่ยายเพ็ญเคยปลูกทุกปีนั่นแหละค่ะ หอมกำลังงาม อีหยังที่ขายดีที่สุดในเวลานี้ต้นหอมสีจีนสีลาว อ๋อขายดีหลาย นี่ผักอีตูมุนน่ะ นี่ ผักพวกนี้แม่ยายเพ็ญก็สิ เอามัดใส่กันคือยังยายเพ็ญอ่ามัดให้เพิ่นนั่นแหละค่ะ ผักซีจีนผักซีลาวเนาะค่ะเนาะ มัดใส่กัน อืมงาม อู้หองเต้กำลังแปะ กำลังเริ่มฟื้นเนาะค่ะเนาะเริ่มสิติดให้ หอมแม่ยายเพ็ญกำลังงามเลยตอนนี้เริ่มสิงามรับกันละค่ะนี่ เขียวปื้อเลยทุกคน <laughs> สะออนเนาะค่ะเนาะ อืม เขียวปื้อเลย เริ่มสิงามรับกันล่ะ อืม อู้นพุ่น แม่ยายเพ็ญเอาควายไปผูกไว้พุ่นล่ะ ไปผูกไว้ตั้งสวนทั้งพุ่น หอมเนาะค่ะเนาะ อืม งาม รดน้ำแล้ว งามหลาย หอมเปรย์กับพ่อหอมเปรย์ปีที่แล้วหอมเปรย์ไม่ได้หลายปานนี้เลยค่ะทุกคนค่ะปีนี้นี่โอ้หลายแห้งแพคักเลย แพคัก ข่าตะไคร้ ผักเสียน เก็บจากนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ แม่ยายเพ็ญเอาไปคั่นเนาะค่ะเนาะเนี่ย ยายเพ็ญได้กินมือนั่นเก็บจากนี้ละ บ่ได้หลายเด้อค่ะ ตรงนั้นตรงนี้เนี่ย <laughs> ได้คั่นเนาะสมเนาะค่ะเนาะ มาทักมาทายเลยค่ะเด้อบรรยากาศตอนเย็นยามมื้อแลง หดผักหดมี ก็สิฟ้าวกลับไป เพราะว่าก็สิไปหดอยู่ สวนยายเพ็ญคือกันสวนครัวน้อยยายเพ็ญ ข้างกำแพงก็ทันได้หด อืม อู้พริกน้อยแม่ยายเพ็ญออกดอกแล้วตัวนี้ ออกดอกแล้วพริกน้อย ออกดอกแล้ว ซุ่มหนึ่งยายเพ็ญกาอยู่พริกน้อยอยู่บ้านใหญ่แล้วก็สิเอาออกมาให้แม่ยายเพ็ญปลูก พริก เริ่มจีอันนี้ ออกดอกกันหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ นะ เป็นหน่วย ซุ่มออกดอกก็ออกดอกซุ่มเป็นหน่วยก็เป็นหน่วย พอได้อยู่ได้กิน ปลูกผักปลูกมีตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ หน้าหนาวจังสิ ผักก็งาม คันหน้าร้อนผักกาดก็ปลูกบ่ได้ คันออกจากคันเซาหนาวแล้วก็สิเป็นบะเขือก็พอได้อยู่ค่ะบะเขือเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นเอ่อผักกาดผักชีจีนชีลาวนี่ เอ่อปลูกเกิดยากเพราะบรรยากาศมันร้อนเนาะ มันบ่แม่น หนามันเนาะค่ะเนาะ มะเขือซุ่มปลูกก่อนก็ติดแล้วล่ะค่ะ ใส่ขี้ควาย เริ่มติดแล้ว คันใหญ่เบิดนี่นี่อู้ยบ่น้อยเลยค่ะทุกคนค่ะนี่อืมบ่น้อยเลยค่ะนี่ หลาย แต่น้อยนี่คือมันสิเต็มเลย เพราะว่าผักเฮามัน ปลูกบ่ทันได้โดนมันบ่ทันได้ ใหญ่รับกันเนาะค่ะเนาะทุกปีนี่เฮาเข้ามานี่โอ้ยสวนนี่ แทบสิแนมบ่เห็นดินเลยเด้ค่ะมันจะเต็มไปด้วย เอ่อต้นมะเขือต้นพริกเนาะค่ะเนาะมันสิสูงเนาะค่ะเนาะค่ะสูง อืมหนาลึกตึดเลยแหละนี่ เนี่ยจักหน่อยนี่ คักแน่เลยค่ะทุกคนนี่ ก็บ่น้อยเลยบะเขือบะเขือปีนี้แม่ยายเพิ่นปลูกหลาย ปลูกหลาย ปลูกหลายอยู่ แม่ยายเพ็ญเน้นมะเขือคักเลยปีนี้ บะเขือพริกหอมเราเน้นแห้งเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยก็สิ คือเร็วแท้เอาผูกไว้ตรงนั้นติควาย อืม แม่ยายเพ็ญกลับมาแล้ว เอาควายเข้าคอกเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ กลับมาแล้ว ปลูกเป็นสิแหละค่ะทุกปีเนาะค่ะเนาะ แม่ยายเพ็ญตื่นขึ้นก็สิย่างลัด กันเทหน้ามาเนี่ยมาหาสวนผักนี่ มาหดผักเรา เนี่ย บักเขือนี่ ตอนนั้นที่ยายเพ็ญว่าต้นน้อยอยู่ยังบ่ทันได้พอปลูกตอนนี้ใหญ่หมดแล้วนี่ แม่ยายเพ็ญกำลังแต่งหาพื้นที่สิลงอีกนี่แถวนี้ บ่รู้ว่าสิปลูกได้บ่เพราะว่าเขี้ยบักอ่าบักแหนบเนี่ยมันจะไป ไปจังซี่ค่ะทุกคนมันจะแตก แตกพุ่มใหญ่เลยเด้อค่ะ เงาเดียวนี่ก็บ่แม่นน้อยๆแล้วอันนี้มันหลายเงาทุกคนเบิ่งติค่ะนี่มันก็แตกจังซี่อืม ไป ยาวเลยล่ะค่ะพุ่นละยายเพ็ญว่าตกต้นกล้วย <laughs> เนาะค่ะเนาะ ตกต้นกล้วยพุ่นล่ะค่ะ <laughs> แม่ยายเพ็ญก็แปะต่อแล้ว ค่ำแล้วนี่ ตอนนี้ห้าโมงใกล้สิหกโมงแล้ว เราสิมาแปะให้แล้วเนาะค่ะเนาะอืม แปะบ่แล้วกับมื้ออื่นแปะต่อเนาะค่ะเนาะ นะ มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ เลี้ยวเขาเลี้ยวน้ำ กลับมาลุยสวนผักซอยแม่ต่อล่ะค่ะทุกคน ชีวิตบ้านนอกเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านนอก อยู่แบบ พอเพียงปลูกผักปลูกมีกินนี่แหละค่ะมีความสุขแล้ว เป็นชีวิตที่ ยายเพ็ญวาดฝันไว้แต่สมัยเป็นสาวเย็บผ้าเนาะค่ะเนาะ เป็นสาวเย็บผ้ายายเพ็ญเคยฝันไว้ว่าเนี่ย เอ่อถ้า มีเงินมีคำปลูกมีเฮียนอยู่แล้วอยากมาปลูกผัก นี่ไว้ถ้าอยู่ถ้ากินแบบนี้ คือชีวิตมันก็โล่งโตเนาะค่ะเนาะมันมีความสุขค่ะทุกคนค่ะเนี่ยยายเพ็ญมีความสุขเด้นี่ ที่ได้ที่ได้ปลูกผักปลูกมีกินเนาะค่ะเนาะที่ตั้งแต่ของฝันไว้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวทันบ่เนาะ จะจะหกโมงแล้ว